ขอนอบน้อม แด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้เป็นบรมครูของ เทวดาและมนุษย์ ขอนอบน้อม แด่พระธรรมคำสอน ขอนอบน้อมแด่พระอริยสงฆ์ ผู้ทรงพระศาสนามาจนถึงทุกวันนี้ ขอเจริญพรท่านสาธุชน ซึ่งวันนี้มีท่าน อภัยวุฒิโสภากร พร้อมด้วยคุณนาย ท่าน ลำพูนตันติวณิชานนท์สสบนเขตเก้า เป็นต้น วันนี้ต้องขออภัย เนื่องจากว่าเสียงหาย เสียงหายอากาศเปลี่ยน อาตมามีปัญหาเรื่องเสียง คือเป็นโรคภูมิแพ้เลย มีเกี่ยวกับเสียงแล้วก็ฟังเสียงแหบๆก็แล้วกัน วันนี้ได้มีโอกาส มาร่วม ในงานบุญ เฉลิมฉลอง ศาลหลักเมือง ซึ่ง ทางอำเภอบุณฑริกของเราก็ได้ดำเนิน การจัดงานสมโภชงานเฉลิมฉลอง มาติดต่อกันเป็นเวลาหลายปีแล้วอาตมาก็มาเกือบทุกปี ศาลหลักเมืองนี่มีความสำคัญ มีความสำคัญอย่างมาก แต่ก่อน ที่จะตั้งบ้านแต่ก่อนที่จะตั้งเมือง อย่างเช่นกรุงเทพมหานครเนี่ยก็จะตั้งศาลหลักเมืองก่อน บางที่บางแห่งตั้งเฉพาะศาลไม่มีหลัก ไม่มีหลัก แต่ว่าของเรามีทั้งหลักมีทั้งศาล ก็คือเป็นที่ ประดิษฐานเป็นที่สถิต ของเทวดาผู้รักษาบ้านรักษาเมือง ผู้ที่เรียกว่าพระเสื้อเมืองพระทรงเมือง เอาเจตคุป พญาหอกอง อีก อีกองค์หนึ่งจำไม่ได้ ต่อไป เป็นห้าองค์ เทวดาที่รักษาศาลหลักเมือง ห้าองค์ แต่ก่อนเดิมทีนั้น การตั้งศาลหลักเมืองนั้นมีความเชื่อตามศาสนาพราหมณ์ แต่การตั้งศาลหลักเมืองแบบศาสนาพราหมณ์นั้น เขาจะเน้นในเรื่องของไสยศาสตร์ เน้นในเรื่องไสยศาสตร์ก็คือมีเรื่องราวเป็น คำเล่าขาน ซึ่งไม่มีปรากฏในเอกสาร ว่าสมัย ก่อนที่จะตั้ง บ้านตั้งหลักเมืองเนี่ย ขุดหลุมไว้แล้วเตรียมสิ่งโน้นสิ่งนี้ไว้แล้ว พอถึงตอนกลางเย็นยามเย็นๆตอนกลางคืน ก็จะตีกลองร้องเป่า ไปตามหมู่บ้านโน้นบ้านนี้ ไปหาคนที่ชื่อ จันอินจันมั่นคง มีสี่คน สี่คนแล้วก็ เรียกมาแล้วก็จะดึงลงหลุมเลย ฝังทั้งเป็นอันนั้นเป็นเรื่องของไสยศาสตร์ อันนั้นคือสมัยก่อน เขาจะทำแบบนั้น หรือ ตามประตูเมืองตามหลักเมืองบางบางที่บางแห่งก็จะบอกว่าเอา ผู้หญิงสี่ สี่หูสี่ตา สี่หูสี่ตาเป็นยังไงไม่ออกก็ รู้จักหมด เอาคนที่มีกำลังตั้งครรภ์ ผู้หญิงที่กำลังตั้งครรภ์ พวกนี้ถือว่าจะเป็น เทพที่รักษาบ้านรักษาเมือง ได้ดีอันนั้นคือคติตามความเชื่อ ทั้งโบราณที่ยึดตามแบบพราหมณ์ เพราะพราหมณ์เขาจะเน้นไปในเรื่องของไสยศาสตร์ แต่พอระยะหลังๆบ้านเมืองมันเปลี่ยน พวก เราโดยเฉพาะ คนไทยของเราเนี่ย นับถือพุทธศาสนา ทุกวันนี้พราหมณ์ก็จะลดน้อยถอยลงแล้วก็ เวลาตั้งศาลหลักบ้านหลักเมืองเนี่ยก็จะ ทำแบบพุทธ แบบพุทธนั่นก็คือจะนิมนต์ นิมนต์ครูบาอาจารย์ พระเถระผู้ทรงคุณ อย่างเช่นเมืองอุบลของเรา ก็หลวงพ่อพระครู วิโรจน์รัตโนบล อดีตเจ้าคณะจังหวัดอุบลราชธานี ที่ได้เป็นผู้ที่มีเกียรติคุณในเรื่องของ สิ่งเหล่านี้ หลวงพ่อก็จะ ท่านก็จะมีคาถากำกับ หลักบ้านเขียนคาถาใส่ แล้วก็มีคาถาคม ลง คาถาเหล่านั้น ก็จะเป็น ที่ สถิตของ เทวาอารักษ์ เทวาอารักษ์ก็จะมาดูแล ฉะนั้นพวกเราจึงได้มาสมโภช มาสมโภช มาเฉลิมฉลอง มาทำบุญ เทวดาที่เขารักษาบ้านรักษาเมืองเขาก็ต้องการบุญเหมือนกัน ต้องการบุญเพื่อที่จะเพิ่มให้เขามีอิทธิฤทธิ์นั่นแหละ เพราะถ้าหากว่า บุญเขาไม่มีเขาก็จะเคลื่อน คำว่าเคลื่อนก็คือตายนั่นแหละ ถ้าภาษาภาษาเทพเขาใช้ว่าคำว่าจุติ เขาก็จะจุติไปเกิดที่อื่น ถ้าเกิดว่าเทวดาองค์ต่อมาไม่มีฤทธิ์ไม่มีเดช ไม่มีฤทธิ์ไม่มีเดชก็จะ ปกปักรักษาบ้านเมืองไม่ได้ อาตมา ปรารภอันนี้เป็นความเชื่อ ส่วนบุคคล ถ้าโยมย้อนลองพินิจพิจารณาไปดูก็ได้ ที่ เมืองหลวงของเราที่เกิดความวุ่นวายแต่ละปีแต่ละปี ไม่รู้จักจบลงจากสิ้นเพราะว่าอะไรเพราะ หลักศาลหลักเมืองนี่ไม่มีการสมโภช ไม่มีการสมโภชหรือ ไม่มีการทำบุญชำหะ ไม่มีการสวดสัมหะคือบานเฮาเลย บานเฮาพอถึงเดือนเจ็ดเนี่ยจะสวดสัมหะ สัมหะเนี่ยก็คือ มันก็จะเป็นบูชารับบ้านนั่นแหละ จะสวดสัมหะ แต่ในเมืองหลวงเรามีเหตุการณ์บ้านเมืองวุ่นวาย มากี่ครั้ง เท่าที่อาตมาจำจำความได้นะ ก็สามห้าห้าสาม สี่เก้าหรือห้าสามมาขึ้นก็ มาเรื่อยๆมีเรื่องราวมา เราก็ไม่เคยได้ทำบุญชำระ ชำระประเทศเลย แต่ไม่เคยได้ทำบุญ ยิ่งช่วงเหตุการณ์บ้านเมืองที่ แบ่งฝักเป็นฝ่าย อาตมาเห็นแล้วก็เออ ได้แต่ปลงธรรมสังเวชนั่นแหละ ก็คือมัน เมื่อเกิดการประท้วงแล้วก็ มีคนกลุ่มหนึ่งเอาของสกปรก ของสกปรกไปเทใส่ สถานที่สำคัญสำคัญ ใส่ศาลหลักเมืองบ้าง ไปใส่ที่โน่นที่นี่บ้างอาตมาก็บอกว่าเนี่ยคิด คิดได้ยังไง ถ้าเป็นเทวดาเขาก็หนีหมดเอาของสกปรกมาอยู่ เมื่อเทวดาไม่อยู่อะไรมันจะเข้ามาอยู่ทีนี้ มันก็สิ่งไม่ดี อันนี้ก็คือ ถ้า ถ้าเราไม่มีการชำระมันก็จะวุ่นวายกันตลอด อาตมาก็เลยปรารภเฉพาะ คณะสงฆ์ที่คุยกันได้ก็คุยกันเล่น คำว่าคุยกันเล่นก็ไม่ได้ ไม่ได้หมายความว่ามันจะเป็นเรื่องเล่น แต่ว่า อาตมาจะไปพูดกับ ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ไม่ได้เขาก็จะหาว่าเรางมงายเขาก็จะบอกว่าแต่ละปีก็ทำบุญอยู่แล้ว ทำเหมือนกันแต่ไม่เหมือนกันไม่เหมือนกัน จึงมาเห็นพวกเราชาวอำเภอบุณฑริกโดยการนำของ ท่านนายอำเภอพ่อบ้าน พ่อเมืองของเราเนี่ยได้พา ชาวบ้าน มาเฉลิมฉลองมาสมโภชมาสวดมนต์ เนี่ยเป็นการเรียกเทวดา ประกอบกับท่านเจ้าคณะอำเภอท่านพระครูปริยัติกนานุกิจก็สืบ สืบต่อจากหลวงปู่ท่านเจ้าคุณพระวิโรจน์รัตโนบล เกิดมาสืบห้อยตาว่าห้อยปู่ หลวงปู่บรรพาเขาเห็นเขาทำ พาเราทำไว้ ท่านพระครูมาเป็นเจ้าคณะอำเภอมาเป็นผู้ปกครองคณะสงฆ์ ก็ได้ทำสืบต่อ ท่านในอำเภอมา เป็นผู้บริหาร อำเภอก็ได้มาสืบต่อ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี